ว่า อ่ะ เอ่อ จากคลิป Sell in May นะครับ ถามว่า
อืม
อาจารย์แจ้งว่าการประเมิน p/e ควรใช้ E ก็คือกำไรในสภาวะปกติ แต่ถ้า
ใช่
เพิ่งเริ่มเข้าตลาดหุ้นในช่วงนี้หลังโควิด
อา
หมายถึงตัว ตัวเขาอะนะครับ
ครับ
หรือเปล่า หรือ หรือตัวหุ้น จะมีแนวทางคร่าวๆสำหรับมือใหม่อย่างไรครับ
โอ้ดีมากเลยนะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยครับ
อืม
ต้องบอกว่า หลายๆคนนะครับจะค้นพบว่านะครับมีหุ้นกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะอยู่ใน list อยู่ในโผตลอดเวลาเลยนะครับว่าเป็นหุ้นที่มือใหม่เนี่ยไม่ควรลงทุนนะและหุ้น ipo เนี่ยมักจะอยู่ใน list พวกนี้ ตลอดเวลาเลยนะเหตุผลก็เป็นเพราะว่า หุ้น ipo เนี่ยนะครับเขาเนี่ย เราเนี่ยสามารถหาข้อมูลเขาในอดีตนะครับค่อนข้างยากนั่นเองนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นคำเตือนเหมือนกันว่า
ทำไม ผมรู้สึกมันเหมือนกันข้ามนะ <laughs> มัน มันเหมือน มันเหมือนมือใหม่จะชอบ ipo นะช่วงหลังนะ
เออใช่ถูกต้อง
เออ มันกลายเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย คือ เหตุผลคืออะไรครับ ไม่รู้เหมือนกัน คืออย่างนี้เดาว่า
อืม
เดาว่ามือใหม่เนี่ยคงเห็นแหละว่า ipo เนี่ยช่วงหลังๆอะเบิร์ต
ครับ
ราคาหุ้นเนี่ยมันมักจะขึ้น ใช้คำนี้เลยนะพูดตรงๆเลยว่าราคาหุ้นวันเปิดแรกอะวันแรกอะนะมักจะขึ้นนะทีนี้เดาว่านักมือนักลงทุนมือใหม่ก็อาจจะมองไปว่าเหมาแหละนะว่า
เออ อืม ๆ
เฮ้ย ipo เนี่ยมันคือแบบโอกาสที่จะทำกำไรได้นะครับแต่เตือนเลยนะว่า ไม่จริงเสมอไปนะครับ ในอดีตเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้ใช่ทุกตัวเลยนะเบิร์ตที่ลงทุนแล้วจะกำไรทุกตัวนะฮะที่หมายถึงว่าจอง
ครับ
ipo ปุ๊บออกมาแล้วก็กำไรอะไรเงี้ยไม่จริงเลยนะครับนะ
ครับ
เพราะว่าอ่ะไม่เป็นไรก็อันนั้นก็เรื่องเรื่องของเหตุผลของการจองแล้วกันนะครับนี้กลับมาที่บอกว่า ในการประเมินมูลค่าหุ้น p/e เหมาะสมของหุ้นที่เอ่อ ipo เพิ่งเข้ามาตลาดใหม่ๆแบบนี้แล้วกันนะครับก็ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องใช้เอ่อทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์เนี่ยมากประมาณหนึ่งเหมือนตัวอย่างหนึ่งที่พี่ยกอย่างบ่อยมากๆว่าเหมือนกับวันนี้เราเนี่ยกำลังทำธุรกิจเอ่อเต็นท์รถมือสองนะแล้ววันนี้เราเป็นมือใหม่มากๆเลยมือใหม่กิ๊กเลยไม่เคยเปิดเต็นท์มาก่อนเพิ่งเปิดเต็นท์วันแรก
อืม
พอเปิดเต็นท์วันแรกปุ๊บแล้วก็มีรถมาให้เราประเมินราคาให้เราตีราคา เราไม่เคยตีราคารถมาก่อนเราก็จะสับสนใช่ป่ะไม่รู้ว่าแล้วมันต้องตีราคารถคันนี้เท่าไหร่จริงปะ
อืมอืม
นะ เหมือนกันครับนักลงทุนมือใหม่เนี่ยไม่มีอาจจะนะไม่มีประสบการณ์มากพอที่จะประเมินได้ว่าหุ้นตัวนี้คุณภาพแบบนี้เนี่ยเขาเนี่ยควรมี p/e เท่าไหร่นะอันนี้เตือนเลยว่า
อืม
ก็ไม่แนะนำ
อืม
ไม่แนะนำให้ลงทุนแต่โอเคนะโอเคไม่เป็นไร ถ้าวันนี้เราบอกว่าอยากเรียนรู้อ่าอยากเรียนรู้แล้วกันพี่จะให้ guideline ให้นะครับ guideline ง่ายๆที่ง่ายที่สุดนะฮะ
อืม
คือ อันดับแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจธุรกิจนั้นน่ะอย่างลึกซึ้ง
อืม
อย่างลึกซึ้ง ผมจะบอกแบบนี้ คุณภาพธุรกิจ เป็นตัวกำหนดราคาหุ้น
อืม
คุณภาพธุรกิจเป็นตัวกำหนดราคาหุ้น ดังนั้นนะครับเราต้องเข้าใจคุณภาพธุรกิจอย่างลึกซึ้งว่าเขาเนี่ยมีความเหมือนหรือแตกต่างจากคู่แข่งในอุตสาหกรรมมากแค่ไหน
อืม
เหมือนหรือแตกต่างจากคู่แข่งตรงๆเลยนะในอุตสาหกรรมมากแค่ไหนนะครับอันนี้สำคัญมากเพราะมันจะเป็นตัวบ่งบอกเช่นกันครับว่า หุ้นตัวนี้ ipo ตัวนี้ควรมีราคาหรือ p/e นี่แหละนะครับความเหมาะสมเนี่ยสูงหรือเท่ากันหรือต่ำกว่าคู่แข่งในอุตสาหกรรม
อืม
นึกออกไหมนะต้องต้องเข้าใจธุรกิจนี้อย่างลึกซึ้งมากๆว่าเขาเนี่ยแตกต่างจากคู่แข่งโดยตรงเลยนะในอุตสาหกรรมมากแค่ไหนนะอันนี้เป็นอย่างแรกที่สามารถประเมินได้นะครับ
อืม
แต่ในบางธุรกิจเนี่ยในอุตสาหกรรมนะก็ไม่มีตัวเปรียบเทียบ คือเข้ามาใหม่ยังไม่พอ ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยไม่เคยมีหุ้นประมาณนี้อยู่เลย อันนี้ก็จะยากเข้าไปอีกเลเวลหนึ่ง
<chuckles> ครับ
อันนี้ต้องประเมินคุณภาพเอาครับว่าคุณภาพประมาณนี้นะคุณภาพของรายได้แบบนี้นะขายสินค้าแบบไหนขายสินค้าแบบ เอฟ เอ็ม ซี จี แบบว่าซื้อมาขายไปเร็วๆลูกค้าซื้อซ้ำง่ายๆรายได้เป็น recurring ลูกค้าซื้อซ้ำบ่อยๆหรือขายของแบบเป็นโปรเจกต์ขายหมดแล้วหมดเลยต้องหาลูกค้าใหม่ทุกปีอะไรแบบนี้เอ่อรายได้ที่รับเข้ามาเป็นเงินสดหรือเป็นเครดิต นะ ลูกค้าเก่าเนี่ยซื้อซ้ำบ่อยแค่ไหน เอ่อตลาดขนาดตลาดขนาดตลาดเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนแล้วมีคู่แข่งเยอะไหม แล้วการเติบโตของอุตสาหกรรมเนี่ยมันสูงหรือต่ำมากหรือน้อยอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เป็นตัวกำหนดคุณภาพของธุรกิจหนึ่งตัวว่าเขาเนี่ยควรมีราคาเหมาะสมหรือ p/e เหมาะสมเนี่ยประมาณเท่าไหร่ซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าถ้าเราเนี่ยไม่เคยประเมินคุณภาพธุรกิจมาเยอะมากพอเหมือนเราไม่เคยแบบประเมินราคาตีราคารถมาแบบเป็นพันๆคันอย่างเงี้ยถ้าเราตีราคารถมาพันพันคันเนี่ยครับเราเจอรถยี่ห้อใหม่เนี่ยพี่บอกเลยว่าเออคนตีราคารถมือสองเขาตีราคาได้นะ
อืม อืม
จริงๆพี่ฟันธงเขาตีราคาได้เพราะพี่เคยทำธุรกิจ เขาเรียก เคยทำธุรกิจแรกๆนะซื้อขายโทรศัพท์มือสอง ซื้อขายโทรศัพท์มือสองโทรศัพท์มือถืออะนะ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยพี่รู้เลยว่า ตอนนั้นพี่ต้องตีราคาวันใหม่ๆที่ทำธุรกิจก็ตีราคาไงวะก็ไม่รู้ต้องวิ่งไปถามพี่ชาย พี่ชายทำอยู่อะไรเงี้ยเฮ้ยพี่
เออ ครับ
เครื่องนี้ต้องตีเท่าไหร่วะอะไรเงี้ย
<chuckles>
เนี่ยรุ่นเนี้ยรุ่น เอ บี ซี เนี่ยต้องตีราคาเท่าไหร่พี่บอกอ๋อต้องตีเท่านี้ ห้าพัน พอคนที่สองมาลูกค้าคนที่สองมาเฮ้ย เอ บี ซี คือรุ่นเดิมเลยเราจะมีไอเดียแล้วใช่ป่ะว่าประมาณ ห้าพัน แต่ว่าเอ๊ะสภาพเครื่องนี้มันแย่กว่าเครื่องที่แล้วเราก็ต้องลดราคาลงไปจริงป่ะอ่าเราลดราคาไปเอ้ย ห้าพัน ไม่ได้แล้วว่ะนะเรารู้แล้วว่าไอ้เครื่องนั้นน่ะสวยกริบเลย ห้าพัน เครื่องนี้ต้องสัก สี่พันห้าร้อย สี่พัน อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะเกิดการเรียนรู้ใช่ไหมครับเบิร์ต แบบเดียวกันครับตลาดหุ้นก็เป็นแบบเดียวกันว่าถ้าเราประเมินคุณภาพธุรกิจมามาเยอะมากพอเนี่ยมันจะเกิดการเรียนรู้แบบนั้นว่าคุณภาพธุรกิจประมาณนี้ควรมี p/e ประมาณนี้อย่างนี้เป็นต้นครับ